สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องค่ะ มื้อนี้นะคะพี่น้อง เฮาสิพาพี่น้องมาใส่ปุ๋ยฟอสเฟตพี่น้อง หรือปุ๋ยสูตร 0-3-0 ให้กับปาล์มน้อย ปาล์มที่เฮาปลูกไปยังบ่ทันถึงเดือนพี่น้อง ก็ถึงเวลาใส่ปุ๋ยแล้วเนาะ แล้วก็สิมาใส่โบร่อนสำหรับปาล์มใหญ่นำเด้อพี่น้องเด้อ ค่ะ มาค่ะ อันดับแรกเฮามาใส่ปุ๋ยฟอสเฟตก่อนพี่น้อง อันนี้กระสอบบ่แม่นของเพิ่นเด้อพี่น้อง อันนี้เป็นกระสอบ 11-533 สำหรับใส่ปาล์มใหญ่ อันนี้ก็เป็นหินฟอสเฟตพี่น้อง หินฟอสเฟตค่ะ ใส่เพื่อรักษาระดับฟอสเฟตในดินพี่น้อง เป็นหินบดเนาะพี่น้องเนาะ มีอันธาตุฟอสฟอรัสสูงพี่น้อง จำเป็นนะคะสำหรับต้นปาล์ม ปีหนึ่งเฮาสิใส่ 1.5 ถึง 2 กิโลกรัมต่อต้นต่อปีพี่น้อง แต่อันนี้มันเป็นปาล์มน้อยเนาะ เฮาก็สิใส่จักกำสองกำละพี่น้อง หว่านไปรอบๆเด้อพี่น้อง ต้นละ 1 กำมือ ฟอสเฟตเป็นหินบดที่ละลายน้ำช้า สามารถหว่านไว้รอฝนได้เลย โอ้ย แดดคัก หว่านไปเลยค่ะ เสร็จมันจะหลวดเลย เพราะว่ามันแดด ต้องรีบ หลังจากที่เฮาใส่ฟอสเฟตรองพื้นแล้วพี่น้อง เฮาก็สิมาใส่ยูเรียตามหลังเนาะจ้ะ อีกรอบหนึ่ง รอบแรกเฮาใส่ไปแล้วตอนเฮาหว่านข้าวพี่น้อง อันนี้รอบสองใส่ยูเรียไปอีก ต้นละครึ่งกำมือก็พอจ้ะพี่น้อง บ่ต้องใส่หลายจ้า ปุ๋ยยูเรียที่เหลือก็เอามาใส่ต้นปาล์มใหญ่ได้พี่น้อง ส่วนอันนี้ที่คือเกลือนี่ก็คือโบร่อนเด้อพี่น้อง เป็นสารอันตรายนิดนึงพี่น้อง การใส่ต้องใส่แบบระมัดระวังใส่ถุงมือ ใส่ผ้าปิดจมูกเด้อ มื้อนี้เราสิบ่ใช้วิธีการหว่านพี่น้อง แต่สิใช้วิธีการฝังกลบแทนจ้า เพราะว่าเรามีวัวมีควายเนาะ เดี๋ยวเพิ่นสิเข้าใจว่าเกลือเพิ่นสิไปเลียพี่น้อง
ใส่ถุงมือเด้อใส่ถุงมือ
กัดมือติ สำหรับตัวโบร่อนนะคะ พี่น้องเราสิใส่แค่1 ถึง 2 ขีดต่อต้นต่อปีเท่านั้นเนาะพี่น้องเนาะ แต่อันนี้ก็บ่มีเงินซื้อพี่น้องก็ใส่ต้นละนิดละน้อยไปพี่น้องตามกำลังศรัทธาของเราเลยจ้า ในการฝังโบร่อนเด้อพี่น้องให้ขยับออกมาจากต้นเพิ่นจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้ออย่าไปฝังใกล้ต้นเพิ่นหลาย ให้เลือกระหว่าง ที่มีรากหลายๆนะพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งหม้องใดเป็นรากมันขึ้นมาบนดินหลายๆก็ขุดหม้องนั้นเลยพี่น้อง นอกจากปุ๋ยเคมีที่เราใส่พี่น้องเราก็ยังมีปุ๋ยคอกจากการเลี้ยงควายของเราเนาะแล้วก็สิมีปุ๋ยขี้ไก่พี่น้องจากการเลี้ยงไก่ของเราเอง แล้วก็มีเศษอาหารต่างๆ เหลือกินเหลือใช้ทุกสิ่งทุกอย่างพี่น้อง ขยะอิหยังก็แล้วแต่เราสิเทลงต้นปาล์มเบิดเลยจ้า เพื่อให้เพิ่นได้รับสารอาหารหลากหลายและ ได้หลายที่สุดพี่น้องเท่าที่สิหาได้จ้า มันแตกใหม่ให้งาม